ครับ สวัสดีครับผม ก้อยหอยพี่ ไปหามาเมื่อคืนครับ โอ้ย บักหอยพี่ เป็นไง เป็นสวรรค์บ่ครับพี่ โซฟา หายากครับผม บู๊ มื้อนี้ครับผม
เบิกแล้วก่อน
อีสานบ้านเฮาครับพี่
เบิกจักร้อยสองร้อยก็เบิก
พี่ เบิ่งมือไปเอามดแดงเฮา
เอ้ย ธรรมดาเนาะ
พูดแล้ว ธรรมดาเนาะ
เห็นบ่
เออ บอกจ้อยไปสองรอบไปเลย พวกไปเลยยังครับ
โอ้ นี่
เบิกเอาตามเขาแล้วไปเบิกค่าแรงแล้วก่อน จักร้อยสองร้อยแล้วก่อน
เอ้ย
นี่ครับ มึงครับ เบิ่งใกล้ๆครับ ตากล้องพี่ โอ้ย นี่คือมดแดงครับผม
หลังจากยังว่ากันที่หลังเบิกแล้วก่อน
เรื่อง
เก็บมันมีเด้
วันเจ้ามาประมูลก็ถึงมุขจักสี่ห้าตัวนี่
นี่ครับ ปูกะสิกินกับตำพี่ โอ้ย มีไข่สมแล้วครับ ตำนี่ก็ได้ เอ้ย พี่ นี่มันคือบักหอยสดๆ ผมล้างเกลือสามน้ำเลยครับ สามน้ำแล้วผมก็ล้างโซดาอีกรอบหนึ่งครับ อันนี้คั่นเนาะลุงเนาะ ลุงต่อย
เออ
อุ้ย <coughs> เอาไหมลุงตัด อันพออะไรกดกัน
เอา
นี่ครับผม คั่นครับผม คั่นดีๆ
เอาแบตตัวนี้นะ ซื้อแบตตัวนี้ให้พ่อนะ
ครับ ครับ เดี๋ยวลูกซื้อมา
นี่เอา
บัดนี้ก้อยเลยบ่ลุง
เออ
แบต
ก้อยเลยเนาะ
เออ
เป็นไงครับ เนี่ยขาวจูนพูนเบิ่งนะครับ มื้อนี้ปูอีสานบ้านเฮาครับ จวด มื้อนี้กินข้าวกันนะครับผม สำหรับมื้อนี้สิก้อยหอยเบิ่ง เย่
ไปผมไป
ก้อยนะครับ ก้อยหอยแล้ว ผักใส่เลย มดแดงเฮาก็ใส่แล้วครับผม ก้อยหอยครับ สุดยอด สุดยอดครับผม ข้าวคั่วตุ้ยลงไป ข้าวคั่ว พริกป่น ก็สิมักเผ็ดบ่เผ็ด
บ่เลย กูนั่งกินข้าวอยู่ สิไป ไปนอนอยู่
ก้อยหอย
มากินข้าวเลย
บอกคำเดียวว่าโซฟาสุดๆเลยครับ ขาดบ่ได้ครับ ผงนัวเฮาครับผม โอ้ มดแดงก็กัดไข่หำข่อย ใส่หลายก็แซ่บหลาย ผงนัว สุดยอด น้ำปลา
ไปกินยำตัว
จนสวยแล้ว สิ 3 โมงเลย
บ่เอาเด้อ บ่เอา บ่เอาแล้ว ดีนะ ทำมันก็จวดนะครับ ครับ ซีมมันก็เด้อบาด ผมอยากนะ
อีแม่ว่าขายของสองมื้อยังได้เงินเบิดละ ได้เงินเบิดส่งมา
จาง เดี๋ยวใส่ปลาก่อน ขาดบ่ได้เด้อ ลืมใส่ปลาแดก โอ้ สุดยอด ตุ้ยครับผม ตุ้ย เออ ว่า
เพื่อนเจ้าก็ห้างอีกเลย ปล่อยให้ปล่อยเฮ็ดอยู่พุ่น
นี่คือดี ดีใส่หน่อยเด้อครับ มันจะสิขมอำลำ ดี ดีงัว
โอ้ เมียใหม่เมียกูยัง
นี่
เอาเด้อครับ บัดนี้ เร็ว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  อย่าล่ามานะ
แต่ครับ หมูก็แซ่บเลยบุนี่
เอาดีที่ใจแล้วบ่ลอง
ใส่แล้วพ่อ ใส่แล้ว
ต้องครับนะ
โอ้
น้ำปลาแดกแม่หมูมันแซ่บ
เดี๋ยว มากินข้าวพ่อ
ตุ้นเดือดๆก็ไปกินข้าวนึ่งน้ำเนาะ
ผมอำลำ
แจ้งแจ้งโลว่ามื้อนี้ แม่ว่าแนวไหนหั่น ลูกให้เฮ็ดก็สิเฮ็ดตัวหน้า
มัน เติมความนะ
หน้าน่ะ มันจะลองเงินลงทุนเฮ็ดหน้าน่ะ ให้พ่อเฮ็ดหน้านะ กินข้าวเฮ็ดน้ำ
มันต่อยอย่างเดียวโตเลยตัวเนี่ย
หมดเก็บหมดด้วย น่าได้อีกลูก
เขาสิบ่ล่ามาตัว
มันแซ่บเนาะ
ก้อยหอย
จ้างจุ่ม
ตำบักหุ่ง
โอ้ย ยำกิน
มันหลาย มันหลายไป
เอาต้นสีไปเฮ็ดจังหน้าซ้ำ ตาม โอ้ย บ่ได้ขายดอก จะไปเฮ็ดจังหน้า
ตัวเดียวตัวหอย
นอนอยู่หน้าพุ่นเอาที่นี่
อ่ะ เจ้า
ก็บอก
ครับ ส่วนคนไหนที่ต้องการเล่นเกมนะครับผม แอดไปเลยนะครับ มีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับผม ตรงนี้เลย ตรงที่ข้างล่างนี้นะครับผม คนไหนต้องการเกม มีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับ เข้าไปเลยนะครับ ตรงแอดข้างล่างนี้เลยนะครับผม เย้